สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ ผมพ่อใหญ่หวังไทบ้านศรีสะเกษกันเองอย่าเกรงใจกันครับ มารายงานโตคือเก่าพี่น้อง เข่งเปียลูกพี่เจ้าของ มื้อนี้หยุดงานพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ผมสิมาสาปลากินนะครับ อยู่ทุ่งนานะครับ ก็เลยพาญาติๆพี่น้องภรรยานะครับป้านะครับ ไอ้น้องลูกชายเพิ่นเห็นงัว นะครับ เพิ่นเห็นงัวนะครับ เพิ่นเห็นงัวเพิ่นเลยเห่านะครับ
สวัสดีครับ
นะครับ เห็นงัวเลยเห่าครับ
สวัสดีวันใหม่ครับ
ครับ เห็นงัวเลยเห่า
สวัสดีเสมอ
นะครับ นี่นะญาติพี่น้องสิมาสาปลากินครับ พุ่นน่ะสาผมอยู่พุ่นนะครับ นี่อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ นะครับ อุปกรณ์สิแกงมื้อนี้ครับ นี่ พวกหม้อพวกหยังครับ อุปกรณ์เตรียมมาครับ ทั้งสิแกงปลากินครับ ปลาข่อตัวใหญ่ๆนะครับ นี่หม้อ นี่ครับ อุปกรณ์เต็มรถเลยครับนี่ นะครับ อุปกรณ์เต็มรถนะครับ นะครับ ผู้สาผมอยู่ทางพุ่นนะครับ สาอยู่ทางพุ่นนะครับ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปเบิ่งปลาอยู่สาพุ้นละนะครับ ไป ย่างไปเบิ่ง ไป พดเอากุญแจเอาหน่อย พดถือกุญแจรถมาเลย โอ้ย น้ำ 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 โอ้ย ตาย น้ำ น้ำ มาไป เอ้ย มาพี่ ครับ นี่ครับ ลูกปลาฉลาม ลูกปลาฉลาม นี่ไตเติ้ล ไตเติ้ลซื่อได้นี่ ตัวใหญ่กว่านี้ 10 เท่าก็เดี๋ยวสิจับให้มาเบิ่งอีก
จะตาย
นี่ครับ ส่ำลูกปลาฉลามครับ นี่ครับ
ลูกปลาฉลาม
นี่ลูกปลาฉลาม เหลืออีกในสาครับ คุณยังบ่ทันได้จับครับ โอ้ย โอ้
จับอยู่
โอ้ อันนี้ตัวน้อยสุดได้ครับนี่ ตัวน้อยสุดได้นี่ น้อยที่สุดแล้วได้ซ้ำนี่
ตัวใหญ่
เดี๋ยวตัวใหญ่สิเอาขึ้นมาให้เบิ่งอีก ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ต้องไหว้ครูก่อน เดี๋ยวมันสิหลุด
อย่าจะไปอยู่เด้อ
อยู่ ปุ๊บ นี่ โอ้ ว้าว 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 อยู่ อยู่ นี่ ตัวนี้ 2 โล 2 โล โอ้ สุดยอด เละ สอง โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เดี๋ยว เดี๋ยว
ระวังปลาดุกได้
อันนี้ปลาแม่ยิง ปลาเข็ง เดี๋ยวหาตัวใหญ่ๆเนาะ มี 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ผมไม่ชอบจับแต่ของใหญ่ ของน้อยบ่อยากจับ โอ้ย
ไล่จับไปเรื่อยๆ พี่ ปลามัน
ว้าย
เพราะว่าปลามันตอมขึ้นมา
จึ๊บ เนี่ย ได้อีกแล้วครับ นี่ตัวหนึ่งนี่ อุ๊บ โอ้ย จับแต่ตัวใหญ่เหรอเนาะ ตัวน้อยบ่จับได้ ไม่จับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เดี๋ยว อย่าดิ้น อย่าดิ้น อุ๊บ อุ๊ย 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 อุ๊ย
ระวังปลาดุกได้
โอ้ย บ่ได้ มือบ่หมาน
นี่ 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 นี่
เออ เดี๋ยว พอละ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
เจ้าระวังปลาดุก
ปลาดุกเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวย่านอยู่ลุง ปลาดุก เห็นแต่หางครับ ตัวนี้คือสิ 2 โลเด้อ โอ้ย บ่แม่น ตัวน้อย <laughs> เออ ดิ้นแฮงวะ ปลาค่อนี่ โอ้ นี่ขนาดจับขาเดียวครับ อุ้ย จับขาเดียว จับขาเดียว สายใหญ่
ถ่ายยูทูบเลย
อ่ะ ตัวใหญ่มานี่เว้ย ตัวใหญ่ อ่ะ ตัว 3 โลเอามานี่เด้อ 3 โลวะ ฮะ เอามา มา มา ตัว 3 โลมา
ยูทูบนั่นโล
โอ้โห ยังสิบ่มี ตัวใหญ่ตัวนี้ 2-3 โล อุ้ย อุ้ย นี่ เห็นบ่ ส่ำลูกปลาวาฬ <laughs> ปลา ส่ำลูกปลา อุ้ย จุ๊บน่ะ แล้วหาตัวใหญ่ไปอีกก่อน โอ้ย วันนี้ได้มือกล้อง มือกล้องสุดยอดเลย เดี๋ยวหาตัวใหญ่ก่อนเด้อ โอ้ย เบิ่งว่ามันหมานเด้อ ปลาค่อ โอ้ย โอ้ย ปลาค่อน้อย เป็นหยังดอก กินได้คือกัน เออ นี่ อันนี้ปลาค่อใหญ่ อนาคตก็เป็นปลาค่อน้อย <laughs> โอ้ เอาผิด มีหลายครับ มีหลายปลานี่ อุ้ย นี่หัว ครับ เออ นี่พี่น้อง นี่หัวเด้อมัน นี่หัว นี่หาง โอ้ย บ่แม่น <laughs> ว่าผิด นี่หัว นี่หัว นี่หาง โอ้ย เอ้ย อ๊บ อันนี้ปลาค่อ ปลาค่อน้อย อนาคตก็เลี้ยงเป็นปลาค่อใหญ่ได้ เออ นะ หาไปเรื่อยๆ ปลาดุกโซ่ ปลาดุกโซ่ นี่ครับ ใครต้องการความเจ็บปวด นี่ครับ ต้องปลาดุก <laughs> ใครต้องการความเจ็บปวดเด้อมา ลองเบิ่ง นี่ครับ จิ๋วแต่แจ๋ว แต่ทิ่มไผแล้วก็ฮู้แล้ว น้ำตาไหลอยู่ 3 มื้อ 4 มื้อนะครับ นี่ครับ ผมมันนักจับปลาดุกได้นี่ เห็นบ่ เวลาจับนี่ เอาเงี่ยงมันออกจังซี่ครับ บ่แม่นเอามาถิ่มใส่จังซี่เด้อ อ่ะ นี่ เอา เดี๋ยวสิเอาไปล้างแล้ว อ่ะ ได้รอบแรกครับ เอาไปล้างก่อนครับ มันติดขี้ตม ติดโคลนนะครับ ผมต้องเอาไปล้างซะก่อน ล้างแล้วก็ยังมีอุปกรณ์ใส่ ในการคันเฮาบ่ล้างขี้ตมออก มันก็สิตายครับ ผมแบกไปล้างก่อนเด้อพี่น้อง นี่ชุดนี้ก่อน เออ มันนี่กลายเป็นกรรมกร โอ๊ย อยากเป็นนี่ดอก พี่น้องมีงูเดี๋ยวผมสิให้พี่น้องป้องปายนะครับ สานี่มีงูเห่า นี่ครับ สิจับงูเห่าให้เบิ่ง <laughs> นี่ครับ งูเห่าเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสินำหามันอยู่ มันอยู่แถวนี้ละ ยาว ตัวนี้ใหญ่ นี่ครับ มีปลาก็มี งูก็มีครับ นี่ นี่ นี่งู งูเห่าครับ งูเห่า นี่ อยู่ในสานี่นะ เดี๋ยวผมจับปลาแล้วก็สิหางูเห่าต่อ เด้อ นี่ ของบ่แม่นของปลอมได๋นี่ ถ้าไผบ่เชื่อได้สิส่งให้ทาง EMS ไปให้เบิ่ง นี่ครับ คาบงูเห่า เดี๋ยวสิหาแม่มันต่อ ไป จับปลาต่อ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ มือเนี่ย มือจับปลาโดยเฉพาะ หมาน ใหญ่ขนาดไหนก็จับอยู่ <laughs> เพราะเคยจับสาวมาหลายคนแล้ว <laughs> เมียด่า อยู่ไหน เอ้ย เมียด่าเนาะ เว้าเล่นซื่อๆดอก เอ้ย ต้องอยู่ล่ะ ตัวนี้นะ คือสิ 3 โลอยู่เด้อ ฮะ สาม ตัวนี้ 3 โลละ เบิ่ง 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 สิเบิ่งหัวมันว่าหัวมันอยู่หม่องใด เพราะว่าจับปลาค่อนี่มันต้องจับทั้งหัวมันเลย ผมสิบอกวิธีจับปลาค่อด้วยครับ จับหัวมันด้วยครับ หางนี่จั่งใดก็จับบ่อยู่ ต้องจับหัวมัน เดี๋ยวผมสิบอก ถ้าจับบ่อยู่ อย่าด่ากันได๋ เพราะว่าปลามันแฮงได๋ บางเทื่อแฮงคนเฒ่ามันบ่ถึงปลาค่อนะ
ปลาดุกเด้อ จับทั้งเงี่ยงมันบ่
ปลาดุกอะ คันแม่นปลาดุกครับ จับขึ้นมาจั่งซี้ เงี่ยงมันจั่งซี้ แล้วก็มือตบจั่งซี้ครับ สองข้าง ปั๊บ <laughs> ง่ายๆ มันเสียบจั่งซี้ แล้วก็เอาไปใส่ถัง <laughs> บ่แม่น อย่าไปเฮ็ดเด้อ ผมเว้าเล่น เอา เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
จับมันหมด
เบิ่งแน่ โอ้ ตัวใหญ่เด้อ ตัวนี้คือสิ 3 โลอะ ลูกปลาสลามพุ้นเด้อวะ
ตัวมีตัว
ลูก 3 โล ลุง ลูกปลาสลามเลยล่ะตัวนี้ เขาให้จับทั้งหัวเลย
ขึ้นเบิ่ง
เอาให้จับ โอ้ย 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 นั่นเห็นบ่ โอ้ย น้ำ น้ำ น้ำเว้ย โอ้ย ตัวบักใหญ่เลย ไปแล้ว เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
อย่าไปไล่มัน
พุ้นละ
บ่ต้องไล่
โอ้ย ไปแล้วหามันน่ะ มือบ่หมานแล้ว
บ่ต้องไล่
เดี๋ยวว่าตัวนี้ ตัวนี้ เอาเป็นหยังตัวใหญ่ เดี๋ยวนำไปเอา เอาตัวนี้ซะก่อน ตัว 2 โล
มันบ่มีน้ำ ขับไปล่างไปเทเอา
เรียบร้อย
ไปขัง
นี่ นี่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง เบิ่ง เบิ่ง เอ้ย เอ้ย อันนี้ปลาแม่ปลาเข็ง เจ็บ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งเด้อบาด เดี๋ยว ตัวหนึ่งไหวคู่ ไหวคู่แห้งโพด เลยหลุดมือ หาเลย
โอ้
เออ ไป โอ้ย นี่
ไปแล้ว
ไปแล้วนี่ตัวใหญ่ อึ๊บ
เป็นไรเด้อ
เออ อึ๊บ อึ๊บ
ตุน
เอ้ย นี่ปลาค่อ เอ้ย อึ๊บ เนี่ย อุ้ย อึ๊บ อึ๊บ นี่ ใส่นี่กำลังดีครับ นี่ เอ้ย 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 ตัวนี้อีกแล้ว นะ ไหนงูเห่าบ่
ลมบ่ลม
โอ้ย อึบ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 โอ้ยตัวนี้ก็ตัวใหญ่เว้ย อึบอุ้ย
อย่าไล่ไหน
ใหญ่ใหญ่ตัวนี้
ปลาดุกหลาย
ตัวนี้ก็ใหญ่
ระวัง
ตัวนี้ก็ใหญ่นี่
ไป
ตัวนี้ก็ใหญ่ อึบโอ้ย จุ๊บนี่ ตัวนี้ก็ใหญ่ อึบโอ้ยนี่
โดดออก
อึบโอ้ยโอ้ย
โดดออก
เอ้ยเออโอ้ ตัวห้องส่งเสียงแน่ใส่มันบ่ได้เลย เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้สุดยอดว่ะ หยุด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  เดี๋ยวต่อต่อต่อเบิ่งสิตบหูปลาดุกให้เบิ่ง อึ๊บ นี่นี่
หาปลามันเนาะ
โอ้ยหมานวะ เดี๋ยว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  โอ้ยปลาคอหน่อย นี่นี่ นี่ตัวนึงปลาดุกปลาดุกนี่ อึ๊บนี่ นี่ปลาดุกอึ๊บ อึ๊บอึ๊บโอ้ยโอ้ย ไปเร็วเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยหามันตัวนี้แล่นเขาหามเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอึ๊บอึ๊บ ต้องใส่ความว่องไว อึ๊บอึ๊บ ใส่ความว่องไว อึ๊บชึบนี่ ปลาดุกปลาดุกโอ้ยโอ้ย อึ๊บอึ๊บ
สองตัว
สองตัวสองตัว
ได้ปะ
ได้ตัวหนึ่งก็ยังดี เออหาต่ออุ้ย อึ๊บอุ้ยเอาวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไหนวะ นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย กุยจูกุยกุยจูกุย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  กุยกุยจุย
ปากเต็มเลย
นี่นี่นี่มาอีกแล้ว มานี่มานี่ลูกพี่โอ้ โอ้ ไปเลยไป
ต่อต่อ
เออ เดี๋ยว ไปเรื่อย
เออ
ไปเรื่อยกันนี่นี่นี่
ตากล้องบ่ไหวแล้ว
เฮ้ย
ตากล้องตากล้อง
เฮ้ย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  เฮ้ย ฮึบ เดี๋ยวมีโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ มีโชว์มีโชว์ มีโชว์ผมจะกินปลาดิบให้ดู
ไปแล้วไป
กินปลาดิบ
เออ
เออเออเออจุบนี่ มีโชว์เรื่อยๆมีโชว์เรื่อยๆจับปลาไม่ต้องห่วง เอ๊บ เอ๊บอาจารย์
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่
โอ้ไม่ต้องห่วงเอาหลุดออกเลย
เพิ่นเห็นแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่นมาจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ๊บจ้ะ เฮ้ยเฮ้ย
เออนั่นล่ะเห็นละ
เอ๊บเอ๊บนี่เอ๊บจ้ะ เอ๊บเอ๊บเอ๊บจ้ะ เออโจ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  โจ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 
นอนเลย
เอ๊บจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยโจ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 เฮ้ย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 มุดเข้าหาหมอเฮ้ยยกยก จับโชว์จับโชว์ มีโชว์มีโชว์ เมื่อยเมื่อย โอ้ย เมื่อย พ่อแม่พี่น้องปองปายจับปลากะเมื่อย นี่ครับ รอบสอง นี่ครับ ตัวใหญ่ๆ นี่ครับ ตัวนี้คือสิโลกว่า รอบแรก ตัวนี้รอบสองที่ผมจับขึ้นมา ก็นี่ครับ โอ้ย เมื่อยพ่อแม่พี่น้อง งวดนี่รอบสองนี่ได้หลายกว่ารอบแรก รอบสามมีนะครับ รอบสามก็มี ยังปลายังบ่ทันได้เบิด นี่ผมจับได้ประมาณ 60 เปอร์เซ็นต์ เหลืออีก 40 เปอร์เซ็นต์ เอาไปล้างก่อนครับ บ่ว่าคันบ่ล้างนี่ มันติดขี้ตมมันสิตาย ผมแบกไปล้างก่อนเด้อ โอ้ รอบนี้ยกขึ้นบ่วะ เพิ่งผ่าตัดไส้ติ่งมาได้ 3 เดือนเอง โอ้ย โอ้ย โอ้ <coughs> คือสิ อันนี้รวมทั้งเบิดกับคือสิได้เกือบ 40 กิโลวะ อ้าย โอ้ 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 ขาสั่น ตัว ตัว ขาสั่น ขาสั่น โอ้ หนักแฮงตัวนี้ โอ้ บ่ไหวเว้ย โอ้ บ่ไหว ต้องหามสองคนเว้ย
นี่ได้คนหาม
เกือบ 50 กิโล
นี่คนหาม
โอ้ อาโพดเอามาแล้วมาหามซอยลุงเร็ว โอ้ หนัก หนักแฮงบ่ไหว โอ้ ตัวนี้เกือบ 50 บ่แม่น 40 ตัวนี้ รอบแรกน่ะประมาณ 30 โล อันนี้ 50 ได้ละ 80 โล
โอ้
หนักบอกว่า โอ้ โอ้ เออ
เออ ใส่เงี้ย
เออ ไป ล้างน้ำก่อน คนเดียวบ่ไหว คนเดียวบ่ไหว เพราะว่าเกือบ 50 โล
ใจเย็นๆ
โอ้ย ลุงเพิ่นว่าบ่ ลุงเพิ่นว่า ใจเย็นๆ
ไปกินข้าวกินน้ำนี่
ตอนแรกผมก็นึกว่าจะจับได้ 60 เปอร์เซ็นต์ ลุงเพิ่นว่าผมจับได้ 30 เปอร์เซ็นต์ เหลืออีก 70
ปลาใหญ่ยังหลายอยู่
ว่าปลา
เต้นลงหันเลย
อัน
เต้นลงใส่ไฟยังหัน ไฟยังอยู่หัน
โอ้ โอ้ นี่ นี่เบิ่ง 50 กิโล โอ้ 50 กิโลลูก เดี๋ยวอย่าเห่า อย่าเห่า พ่อเดี๋ยวต้มให้กิน สิต้มให้กิน 50 กิโลตัวนี้ โอ้ โอ้ โจ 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 โอ้ โจ โจ เอาลูก เอา เอาลูกตัวนี้ 50 กิโลลูก เอา โอ้ย เอา ไปเอาลุงเลยนะ ลุงเพิ่นอยากถอดประเทศอังกฤษหุ่นใดนี่ บ่ธรรมดาเด้นี่ จะเป็นเซียนฟุตบอลอยู่ปีหน้านี่ แมนยู เออ แล้วสิขายปลาได้ก็ซื้อตั๋วไปให้เชียร์ฟุตบอล <laughs> ล้างครับนี่ล้าง
เออ ล้าง
เออ
แล้วก็สิคัด
เดี๋ยวล้างน้ำซะก่อน บัดนี้ลุงสิคัด
ใช่
เหลือกินก็สิให้ลุงเอาไปขายค่าน้ำมันแหน่จักหน่อย
เออ บ่ได้ว่า
เออ นี่ครับ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิ่ง นี่ลุงเพิ่นว่าเพิ่นได้ 50% เอง
โอ้ย
เหลืออีก 50% จับอีก 3 ชั่วโมงก็บ่เบิดลุงบอก
ปลาหลาย
บ่หลายน่ะเนาะ อีก 3 ชั่วโมงก็บ่เบิด
เขามาเบิ่งข่อยว่า 5,000
คันไปอยู่กรุงเทพฯ เด้อครับเด้อ
แต่ว่าปีหน้าผมไปซื้อ 3,000 บ่ต่อเลย
เว้ย ข่อยฮ้อง 5,000
นี่ 5,000 ยังบ่ขายเลยลุงเพิ่นว่า
เพิ่นว่า 2,800
มันบ่แน่ได๋นี่ คนกรุงเทพฯ เห็นนี่อาจสิขายตึกมาซื้อภาษาผมก็ได้เด้นี่ มาซื้อไฮ่ซื้อนาเอานี่
เพิ่นว่าปีกายก็ขาย 2,800 ผมซื้อ 3,000 บ่ต่อเลย
นาอยู่นี่อันทั้งเบิดมี 11 ไร่ สิขายอยู่ 30 ล้านลุงบอก
11 ไร่ 16 ไร่
11 ไร่ขาย 30 ล้าน
16 ไร่
16 บ่ อ้าว 16 ล้านมันก็ได้เป็น 100 ล้านพุ้น หามันเว้าผิด ครับพี่น้องป้องปายครับ หลังจากผมลงพ่อใหญ่หวังไทบ้านศรีสะเกษกันเอง อย่าเกรงใจกันครับ ลงจับโชว์แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เมื่อย ได้ทั้งเบิด ผมจับคนเดียวได้ทั้งเบิดเกือบ ปะ ผมว่าบ่ต่ำกว่ากับ 80 กิโลล่ะ 80 กิโลสำหรับปลาค่อเด้ ปลาค่ออย่างเดียว อันนี้มือโปร ไอ้ที่ลงหลังสุดนี่ครับ เสื้อดำนี่ครับ นี่ครับ มือจับนะครับ ไปแข่งชนะมาแล้วครับ อยู่ในอำเภออุทุมพรครับ จับปลาแข่งครับนี่ ลุงเท นี่ลุงผมเองลุงเทนะครับ ลุงเท พ่อใหญ่เท เสื้อแดงอะ ไอ้รองแชมป์ <laughs> ตั้มน้องแฟน อันนั้นอภพนะ อภพไปแข่งอะ ได้แข่ง 20 คนได้ที่ 20 อภพจับได้ที่โหล่เขา <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่ง มาเบิ่ง ตอนนี้เอาขึ้นมานี่ รอบที่ 8 นี่ครับ ตัวใหญ่ๆ ครับ รอบที่ 8 ครับ นี่ครับ ช่างนาดจับมา แต่เดี๋ยววันนี้ไม่เป็นช่างแล้ว เป็นคนจับปลา
เขามานำอยู่
อันนี้พ่อช่างนาด ล้าง แผนกล้าง มื้อนี้ว่าสิเอาเกือบ 200 โล ลุงว่าสิเอา 200 โล มื้อนี้นี่แผนกล้างครับ นะครับ ตัวใหญ่ๆ นะครับ นี่ครับ นี่แผนกล้าง เดี๋ยวผมสิถ่ายไปถ่ายให้เบิ่งอีกว่า โอ้ สระนี่
ปลาบ่นี่ 3,000 บ่ขาดทุน
ปลาบ่นี่ 3-4-5 พันบ่ขาดทุนเพิ่นว่านะครับ เพิ่นเป็นคนสูบนะครับ ลุงล้างอยู่ ยังจับอีกอยู่ครับ นี่ เยอะแยะ จับ ครับ ฮะ โอ้ ปลานิล มีฮอดปลานิลบ่ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ปลานิลบ่ ไป เดี๋ยวอนาถกินน้ำแล้วก็ได้ลงไปจับเพิ่นว่า นี่ครับ มื้อนี้เต็มที่ เออ นี่ครับ
แน่ มื้อนี้บ่แดด
มื้อนี้บ่แดด โอ้ย นี่ แกงครับ นี่แกงนี่ นี่เต็มหม้อครับ มีแต่ปลาค่อใหญ่ นี่ครับ แกงเต็มหม้อ มีแต่ปลาค่อใหญ่นี่ มีแต่โต 2 โล 2 โลนี่ เด้อ ไผอยากกินกะมาเด้อครับ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ บ้านทุ่งชัย บ้านทุ่งชัย นี่ครับ แกงตัวใหญ่ๆ นี่ โอ้ย เออ ไปใส่นาด ไปคุ นะครับ บ่ทันได้เบิดครับ นี่ นี่ บ่ทันได้เบิด จับไปเรื่อยๆ นะครับ นี่
เออ เพิ่นใส่แล้ว
ฮะ
แต่ว่าปลาเข็ง
จับอีก 1 ชั่วโมง ตัวใหญ่
ปลาเข็งกับปลาคอ
นี่ครับ
ปลาดุกใส่โอ่ง
นี่ครับ ท่อพญานาค
ขายแต่ปลาเข็งก็ได้
เนี่ย ใครมาขอหวยก็มาขอหวยนะครับ ท่อพญานาค <laughs> ขอหวยได้ นี่ครับ เครื่องสูบน้ำบ่แม่นขี้ๆ เด้ครับนี่ คูโบต้าหุ่นใด โอ้ บ่แม่นโฆษณาให้เพิ่นเด้อเนี่ย ใส่เครื่องใหญ่เด้ครับ รถไถใหญ่นี่ บ่แม่นรถไถใหญ่ ไอ้รถไถย่างนำนี่ครับ เออ เป็นหยังเขาจังบ่เฮ็ดรถไถแบบเฮาย่างก่อนรถไถเนาะ รถไถย่างนำก้นเฮาเนาะ <laughs> เอา ครับ นี่ครับ ใส่รถไถใหญ่นะครับ รถไถย่างนำสูบนะครับ ท่อพญานาค จักนิ้วนี่ลุง 26 นิ้วบ่
บ่แม่นรถไถเดินตามเลย รถไถย่างก่อน
รถไถย่างก่อน นี่จักนิ้วนี่เหรอ ท่อพญานาค
6 นิ้ว
6 นิ้ว 6 นิ้ว นี่ครับ 6 นิ้ว ท่อนี่ 6 นิ้วนี่ อัน ผมให้ลุงสูบมา ลุงมาสูบตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืน 2 โมงเช้าก็แห้ง ฮะ อ๋อ ยังหลาย ลุงบอกว่าจับอีก 1 ชั่วโมง ปลามื้อนี้คือสิได้อยู่ดอก 200 กิโลกรัม 200 กิโล บ่อนี่เขามาขอซื้อ เรียงคิวซื้อ จะว่าเกือบเป็นร้อยๆ คน ลุงเพิ่นบ่ขาย มีคนมาถามซื้อซุมื้อซุมื้อ แต่ว่าลุงเพิ่นบ่ขาย ลุงเพิ่นว่าเอาไว้กินเพิ่นว่า นะครับ สุดยอดครับ สานี่สาอันดับหนึ่งของอำเภออุทุมพรครับนี่ <laughs> ลงไปสาซอยกัน หนึ่ง สาม สี่ ห้า คนแล้วยังจับไม่หมดนะครับ ครับ ยัง นู่น ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ หุ่น หุ่น ตัวใหญ่แล่นพุ้นแล้ว ค่อใหญ่ ค่อใหญ่ อภพ คันอภพจับอยู่นี่สิให้ 10 บาทตัวนั้นน่ะ เฮา เออ ตัวใหญ่
จับได้
หุ่น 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 อีกตัวหนึ่ง หุ่น ไปหุ่นแล้ว
จับได้ตัวละ 10 บาท จับได้เบิดบ่ได้เป็นพันนี่กัน
<laughs> เออ ได้เป็นพัน เอา จับต่ออีก 1 ชั่วโมงนะครับ สิแล้วนะครับ นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายครับ เอฟซีครับ สัมผัสกับบรรยากาศนะครับ สาปลานะครับ บ้านทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอ้ ปลาหลายคักครับ หน้าผมนี่ สุดยอดเลยลุง มือฉมังหุ่น เสื้อดำหุ่นนะครับ ช่างนาด ตั้ม
มือสมังถึกแล้ว
เออ มือฉมัง ถืกปลาดุกปากมือมื้อนี้เพิ่นเจ็บแหน่จักหน่อยลุง ครับ นี่ครับ ชมภาพบรรยากาศครับ จับอีกประมาณ 1 ชั่วโมงละสิแล้ว ได้อยู่เกือบ 100 กว่ากิโลครับ มีเบิดปลาค่อ ปลาช่อน ปลาเข็ง
ปลานิล
ปลานิลปลากดก็มี ปลาหลดก็มี
ปลาเสื่อมปลาเสื่อม
มีทุกปลาครับบ่มีแต่ปลาฉลาม <laughs> ลุงว่าบ่มีแต่ปลาฉลามตรงนั้นมีเบิดทุกปลาลุงว่า ยกเว้นปลาฉลามบ่มีครับ จับไปเรื่อยๆ จับหาคนหัวคนนะครับ บ่เบิดง่ายครับหลายอยู่โอ้ผมว่าประมาณ100กว่ากิโลเกือบ200กิโลเด้อมื้อนี้ ครับ นี่ครับ กินแกงป้านำกันเด้อมื้อนี้ นี่ป้าเป็นคนแกง ป้าเป็นแม่ครัวมื้อนี้ นี่ครับหามดแดง พวกส้มบักขามเนี่ย
ไข่ไง
หรือว่าบักนาวบ่ต้องใส่ครับหาเอาในป่าในดงนี่แหละนี่ครับไข่มดแดง แกงป้าเพิ่นหานี่ ป้าเพิ่นขอเอานั่นแถวนี่แหละโอ้ยตั้งวัดบ้านนอกเฮาบ่คือกรุงเทพดอกมีแต่ป่าคอนกรีต <laughs> บ้านนอกเฮาหาจับจังไดก็ได้กินเบิดนี่ บ่ต้องซื้อไข่มดแดงนี่ไข่ใหญ่ๆเท่าแขน <laughs> สิเอาไปใส่แกงปลาคอนะครับเนาะนี่ครับ ส้มก็บ่ต้องซื้อนะครับ
มดแดงโค
เอาไปใส่ลุงป้าเอาไปใส่เอาไปใส่พอแล้วซ้ำนั่น
เก็บแมงอันนั้นออกก่อน
เอาไปเก็บแมงอันนั้นออกไปนี่ครับมาอีกแล้วครับนี่ครับ บ่ทันไปเบิดครับ ครับ จับบ่เบิดง่ายดอกครับอีกเป็นชั่วโมงครับ200กิโลกรัม
ปลาจับไม่หมด ปล่อยน้ำลงคืน
จับไปเรื่อยๆครับ จับแล้ว3 ชั่วโมงยังบ่ทันได้เบิดอยู่หลายคักปลาบ่นี่ สุดยอด <laughs> ลุงว่ามีแต่ปลาเห็นลุงว่า อันพี่ เดี๋ยว หุ่น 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 เต้นไปหุ่นก็มีหุ่น หุ่นปลาค่อ บักหอยก็มี บักหอยนี่บักหอยแซ่บคือกันเด้บักหอยเนาะโอ้ตัวใหญ่อนาถโอ้โห2 กิโลกรัมแน่อนาถ2 โลเด้อนะเด้อโอ้ตัวใหญ่ โอ้ใหญ่คักเว้ยตัวนี้เว้ย2 โลอนาถ
80 โล
ฮะโอ้ย80 โลตัวเดียว
คนจับ
ก็จับไปโอ้โห ตัวใหญ่แฮงเอาตัวนี้วะ อือหือเบิ่มเทิมเลย
80 โลนี่คนจับบ่แม่น
ก็จับก็จับบ่เป็นปลา โอ้โหจับแล้ว3 ชั่วโมงบ่ทันได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่งครับตัวใหญ่โอ้โหช่างนาดจับเก่งแฮงวะ ไป ช่างนาดจับเก่งแฮงอ่ะ อาพดระวังเด้อปลาดุกสิทิ่มขาเด้อ ลุงนี่สุดยอดลุงจับเก่งอีหลี นี่ครับเอาขึ้นมาอีกเพียบนี่ครับ เบิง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  เบิ่ง เบิ่ง นี่ครับ นี่ครับ รอบที่ 15 นี่ครับ มีแต่ปลาค่อตัวใหญ่ๆ ครับ นี่ครับ นี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่
ตัวละโลกว่า
นี่โลกว่าครับ นี่โลกว่า ตัวใหญ่ๆ นี่ครับ โลกว่านี่ครับ นี่ นี่ เอาขึ้นมารอบที่ 10 กว่าแล้วครับนี่ เต็มถัง
เอาตาชั่งมาชั่งเบิ่ง
บ่เป็นหยัง บ่ เอาไปหยัง โลกว่า โลกว่า ไปเอาไปล้างครับ จับได้แล้วก็ต้องเอาไปล้างเด้อครับเด้อ เพราะว่าล้างเนี่ยมันสิตาย มันติดขี้กระต้ม ขี้ตมนะครับ ภาษาอีสานเขาว่าติดขี้ตม <laughs> ภาษาไทยเขาว่าโคลน โคลน <laughs> โคลนนิ่ง <laughs> เอาไปล้าง เอาไปล้างนะครับ นะครับ แล้วเพิ่นก็เอาไปล้างเนาะ โห จับบ่ทันได้เบิด พ่อแม่พี่น้อง จับต่อ 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงครึ่ง 3 ชั่วโมงครึ่ง เป็นอยู่เหนื่อยเหรอลูก ฮะ เหนื่อย <laughs> ลิ้นออก <laughs> ให้แม่พัดให้ เพิ่นเมื่อยเพิ่น เมื่อยบ่ลูก เมื่อย <laughs> เมื่อยเพิ่น เอ้ย เมื่อย เมื่อยคักเลย อ้าปากจ่องปองจ่องปองเลย ที <laughs> ปานนั้นว่าอยากมา อยากมา มานั่งอ้าปากจ่องปอง ลงไปจับปลาให้เขาไป ไป ลงไปจับปลาให้เขาไป ไป ไป ลงไปจับปลาให้เขาไป ไป เอ้ย เหนื่อย เหนื่อย
อย่ามา อย่ามา
เหนื่อยเพิ่น
ไปเบิ่งปลายายมัน
ครับพี่น้องป้องปายครับ หลังจากผมสาปลาแล้วครับ จับอยู่ประมาณเกือบ 4 ชั่วโมงเนาะ ก็จับได้ปลาเกือบประมาณ 100 กว่ากิโล ว่าแต่ถึง 200 ได้อยู่ประมาณ 180 กิโลได้อยู่ ทั้งปลาค่อนะครับ ปลาเข็งนะครับ อีกมากมายนะครับ ปลาตะเพียนก็มี มีหลายครับ มื้อนี้ครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้องป้องปายครับ FC หลายๆ นะครับ ที่ตามคลิปผมครับ มาเบิ่งสาปลาครับ อยู่บ้านทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีครับ มื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ